อยากให้เค้กเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มวันพิเศษของเขา ให้เขาได้แบบจดจำได้ว่าอ๋อวันนี้เขาได้รับสิ่งนี้ ทุกคนในบ้านก็คือเรียนดี เอมก็ควรจะไปทำงานในสถานที่ที่มั่นคงตามตามผู้ใหญ่คิด เราก็จะคิดว่าไม่อะเราอยากทำในสิ่งที่เราชอบ จริงๆ ตัวที่ช่วยในการดีไซน์ได้เลยมันคืออินเทอร์เน็ตนะ เราได้หา reference ใหม่ๆ เราได้หาวิธีการทำใหม่ๆ นอกเหนือจากอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็ยังมีแบบการท่องเที่ยวไปพบปะกับอะไรใหม่ๆ ที่ไม่ใช่แค่ในโลกอินเทอร์เน็ต เราจะคิดอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิม งานในร้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นแนวแบบ detail มาก น่ารักอะไรเงี้ยซะมากกว่างานของเราทุกชิ้นต้องเรียบร้อย เพราะว่าเราใส่ใจในรายละเอียด เราต้องการให้แบบลูกค้ารับแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องแบบ happy ยิ้มอะไรเงี้ยค่ะ คุณแม่สั่งให้ลูกน่ารักจังเลย ขอบคุณมากค่ะ